มีพันตำรวจโทวสิน นะฮะ ซึ่งพันตำรวจโทวสินเนี่ย เป็นคนที่บาดเจ็บ โดนกระสุนลูกหลงนะครับเพราะว่าหน่องท่าผาเนี่ยมายิงสารวัตรสิวนะครับ พันตำรวจโทวสินเป็นรองผู้กำกับการ2ของ ตำรวจทางหลวงนะฮะ มีพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการ2ตำรวจทางหลวงคนที่ชวนสารวัตรสิวมาร่วมงานนะครับ แล้วก็มีพันตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุลเป็นผู้กำกับการกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม มีพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับการสน.พญาไทที่มาด้วย โดยผู้กำกับการสน.พญาไทบอกว่าเคยเป็นตำรวจทางหลวงอยู่ที่นี่ แล้วทางพันตำรวจวชิราเนี่ยก็ชวนมานะครับ มีดาบตำรวจชนานัท วุฒิยากรผู้บังคับหมู่ตำรวจทางหลวงพันตำรวจตรีณรงค์พิทักษ์ฉนวนสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองกำกับการ2ตำรวจทางหลวง ทางหลวงเยอะเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาผู้บังคับหมู่สายตำรวจทางสายผู้บังคับหมู่สายตำรวจทางหลวง1ซึ่งเป็นหลานนะเป็นญาติของกำนันนกเนี่ย กับจ่าสิบตำรวจ เมธิสกร พันศรีจันทร์นี่ อยู่ร่วมโต๊ะตรงนี้ด้วยแต่ว่าจะคอยทำหน้าที่ชงเครื่องดื่มให้
ที่ กำนันนกเนี่ย ตะบะแตกฟางเส้นสุดท้ายขาดเนี่ย คือมึงสู้กูไม่ได้ฟางเส้นสุดท้ายขาดเนี่ย คือมึงสู้กูไม่ได้ ไม่ใช่ กำนันสู้ผมไม่ได้ กำนันไม่เคยสู้ใครไม่ได้นะ กำนันสู้ผมไม่ได้ กำนันไม่เคยสู้ใครไม่ได้นะ บางทีมันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย
คำที่ดวลเหล้ากันวันนั้น
คือ ก็ขอไม่ได้แล้วก็กินเหล้าดีกว่าก็กินพอกินเสร็จดันกินสู้ไม่ได้ก็มึง กำนันสู้ผมไม่ได้เท่านั้นแหละครับ
กินเหล้ามาเยอะกำนันสู้ผมไม่ได้หรอก
ผมเชื่อว่าตรงนั้นแล้วก็มีการ ไปนั่งที่โต๊ะอื่นแล้วก็มีการขอโทษกัน ดันอาจจะโตไวเกินไปหน่อยอายุยังน้อยวุฒิภาวะยังไม่ถึงกับผู้ใหญ่นะครับการตัดสินใจก็ไม่ดี มันไม่น่าที่จะ เกิดขึ้นถ้าคนมีวุฒิภาวะพอถ้า อะไรมันผิดไปมันอภัยขออภัยขอโทษแล้วมันก็น่าจะจบ
แสดงว่าสารวัตรมีการขอโทษตรงนั้นเหรอครับท่าน
ขอโทษแล้ว
ครับ
เรากลับมานั่ง
ครับ
นะครับไม่เกิน10 นาทีเสียงปืนดังลดน้ำหนักของกำนันนกเนี่ยมีเยอะแล้วก็แบกขอเคลียร์แต่สวัสดิ์สิวอ่ะไม่ยินยอมคุยเรื่องขอตำแหน่งวันนั้นอีก ก็ยังไม่ได้รับก็ดันลิน on the rock เต็มจนแก้วแล้วก็กินดันกินสู้สวัสดิ์สิวไม่ได้คนเสียหน้าไม่ได้มันก็เลยนั่นไป แต่ไอ้กลุ่มที่มันไปเนี่ยมันเนรคุณต่ออาชีพของมันนะครับแล้วก็ เลือดที่มันออกมามันเป็นเลือดเสียซะแล้วนะครับ
ไล่ไปให้สุดเลยเบอร์กี่เบอร์มีเท่าไหร่และไม่ได้ตรวจสอบแค่ของกำนันนกนะเอาของหน่องของกำนันนกของตำรวจ6นายที่เป็นทีมคุ้มกันกำนันนกและหน่อง แล้วก็พรรคพวกด้วย โบ๊ทเอยเก่งเอยเอาทุกคนอะเอางี้ดีกว่า
ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่ทำกันเนี่ยเอาปืนไปซ่อนเอาเซิร์ฟถอดเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งคลองเพราะว่าจำได้ไหมภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นโบ๊ท
ขี่รถ
ใช่ไหมที่ว่าเอาวงจรปิดไปทิ้งคลองอ่ะ
คุยโทรศัพท์ใช่ไหม
พอทิ้งวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์ตัวแรกแล้วอ่ะ
ใช่
ไอ้ตัวที่สองระหว่างหาที่ทิ้งอ่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์คุยกับใคร
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือประเด็นที่ทำให้นายตำรวจระดับผู้บังคับการท่านอดีตผู้บังคับการท่านนี้เชื่อว่าการหลบหนีของกำนันนกกับหน่องท่าผาจะต้องมีคนช่วยหรือมีคนบงการใหญ่อยู่เบื้องหลังเนี่ย
ครับ
เพราะว่า คือตั้งแต่เหตุการณ์ทั้งหมดมาเนี่ยเชื่อได้เลยว่ากำนันนกอ่ะวินาทีนั้นไม่สามารถคิดเองได้หรอกว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง จะต้องมีการติดต่อบุคคลสำคัญเพื่อสอบถามหรือว่าปรึกษาว่าเอายังไงต่อดี
นั่น
มีการลงข่าวว่าพลขับของผมเนี่ย ไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่อยู่ใน เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็เป็น พลขับรถนำนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นพลขับของผมเองพลขับของผมเองเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ซึ่ง เดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนนะครับจากข้อเท็จจริงนะครับเดียวกับทางตำรวจทางหลวงกับตำรวจพื้นที่นะครับอื่นๆที่เข้าไปร่วมงานเลี้ยงครับ
เขาสังกัดจังหวัดภูธรนครปฐมไหมคะหรือสังกัด
สังกัดอยู่ที่เมืองนครปฐมนะครับเป็นรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐมนะครับหรืออำนวยความสะดวกให้กับผู้ชาบางส่วนนะครับในกรณีที่ผู้ชา มีความจำเป็นจะต้องใช้นะครับก็ให้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว
จริงๆเมื่อวานนี้เราเปิดคลิปกล้องวงจรปิดอันนี้ไปแล้วจะเห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายยืนด้วยความท่าทีร้อนรนและกังวลใจโดยเฉพาะเราจะโฟกัสไปที่ทางด้านของผู้กำกับเบิ้ม ผู้กำกับเบิ้มมีสีหน้าที่ค่อนข้างเคร่งเครียดนะคะ คือเคร่งเครียดมากคือผู้กำกับเบิ้มเนี่ยก็คือทางด้านของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์คุณผู้ชมเราวงไว้ให้สีเหลืองๆตรงนั้นใส่เสื้อสีดำเห็นไหมคะยืนอยู่ตรงนั้นกำลังยืนมองอยู่ตรงนั้นแหละค่ะในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วย
ผู้กำกับสั่ง ผู้กำกับเบิ้มสั่งให้มาที่เกิดเหตุครับ
เราก็เลยมา
เราก็มา
ตอนคืนเกิดเหตุเลย
ตอนเกิดเหตุไม่กี่นาทีไม่ถึง40 นาทีได้ครับ
เราเห็นเหตุการณ์อะไรยังไง
เห็นก็คือว่าเห็นคนงาน3 คนครับแล้วก็ เขาเพิ่งล้างพื้น
คนงานกำลังล้างเลือดเลย
ล้างเสร็จแล้วแต่ว่าพื้นมันยังเปียกอยู่
ตอนนั้นเรารู้
แปลกใจว่าทำไมถึงทำร้ายหรอ
คือผมก็พยายามถามว่าใครสั่งอะไรเงี้ยครับทำตามธรรมดาตำรวจครับ
มีการกันพื้นที่ไหมพี่เอาเลือดเอาเชือกมา
มีครับเดี๋ยวพอผมมาปุ๊บพอถอก็เข้ามาแล้วครับ
ตอนที่พี่ถามเขาว่าใครสั่งให้ล้างอันนี้ใครเป็นคนสั่งให้ล้าง
อะไรนะครับ
ตอนที่พี่ถามว่าใครเป็นคนสั่งให้ล้างเลือด
ไม่ตอบครับ
ก็ทำเฉยเลย
เขาก้มหน้าแล้วก็ไม่ตอบ
เป็นคนงานผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ3 คน
ใช่รปภที่โดน
รปภยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ตอนนั้นรปภเขากำลังทำอะไรอยู่
รปภเขาก็มีรถเจ้าหน้าที่เข้าหลายคันครับรปภเขาก็ยืนอยู่ในป้อม แล้วผมก็สั่งให้เปิดไฟทุกดวงในนี้เพราะมันมืดหมดเลย เขาปิดไฟหมดเลย
ตอนที่เข้ามาตอนที่เราเห็นไม่มีใครถืออาวุธปืน
ไม่มีครับ มีแค่รปภแล้วคนงาน3 คน
พี่ได้คุยอะไรกับพี่เบิ้มไหม หลังก่อนแกเครียดเนี่ย
แกก็ส่ายหน้าเฉย
ถูกเชิญมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ
ก็เขาเห็นผมไปก็เลยมาด้วย
อ๋อก็คือเห็นไปแล้วก็เลยแบบตามมาด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ
แท็กซี่คนเดียว
เสียงด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะอีกไม่กี่นาทีต่อมาประมาณ3 นาทีนะครับในเวลา 4:54 นาทีมีเสียงปืนดังขึ้น1 นัดคุณผู้ชมดูคลิปแล้วก็ฟังเสียงนะฮะ